คู่นี้เลิก 100% ชัวร์ 100% หลังจากฝ่ายชายพูดแบบนี้ แม้ว่าจะมีข่าวออกหน้าหูว่าเลิกกันแล้วสำหรับคู่รักเพิ่งเปิดตัวอย่างแน็ก-ชาลีและสไตล์เลิศกับเก๋ไก๋ สไลเดอร์ต่างฝ่ายต่างก็ออกมาพูดและชวนแปลกๆใจแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าเลิกกันล่าสุดก็หนุ่มแน็กนั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับและก็มีบางช่วงบางตอนก็เผยถึงชีวิตตอนนี้เขาก็เองก็มีชาวเน็ตแคปชั่นออกมาว่าพูดว่าผมก็คือรอบนี้จะกลับไปเป็นตัวเองและของตัวเองจริงๆครับและรอบนี้จะกลับเป็นของตัวเองแล้วนะครับอยู่กับแม่และอยู่กับหมาแมวและของตัวเองให้ดีที่สุดจริงๆแล้วเป็นคนของตัวเองอยู่แล้วเป็นแบบนี้ผมก็เนี่ยและครับทุกอย่างมันก็มีความสุข งานนี้ก็มีแฟนบางคนก็บอกว่าพูดแบบนี้เลิกกัน 100% บางก็บอกอาจจะคงแค่งอนกันแต่ก็ต้องใช้เวลาบ้างอาจจะมีอะไรที่หนุ่มแน็กนั้นก็มีความสุขก็อยากจะให้ทำพร้อมกับอัพ support ไปตลอด